ว่าได้คุยกับนายกเคลียร์กันจบ
สวัสดีครับ ผม K bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda Accord นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว Gen สิบ นะครับ ติดตั้งตัวกล้องหน้าช่วยจอดนะครับ หลักการทำงานนะครับ เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะเป็นกล้องหลังนะครับ ถ้าเราออกจากเกียร์ R นะครับ แล้วเราเข้าเกียร์ P นะครับ ก็หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้า R อีกทีนะครับ แล้วเราใส่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ D นะครับ ก็จะตัดเป็นฟังก์ชันกล้องหน้าให้แบบนี้นะครับผม ตัวกล้องนะครับ ก็จะติดอยู่ราวๆสิบวินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดับไปเองนะครับ หลังจากนั้นหากต้องการดูนะครับ ขับไปแล้วต้องการดูให้แตะไฟฉุกเฉินนะครับ แบบ double click แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะตัดเข้าฟังก์ชันของกล้องหน้าให้นะครับ แล้วหากเราต้องการจะยกเลิกนะครับ ก็แตะ double click นะครับ สองครั้งนะครับ เป็นการแตะปิดแตะเปิดนะครับ งานติดตั้งนะครับ รูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ไปดูในส่วนของตัว กล้องนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ กล้องที่อยู่ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตรงโลโก้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ หากเพื่อนๆทางบ้านสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้ วันนี้ตัวผมเองนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ